เจิดเอ่ยเมียนสรุนแม่เอ้ยแม่มูลยังคุ้นคำเจิดเอ่ยเมียนสรุนแม่เอ้ยแม่มูลยังคุ้นคำโบราณสถานนานชะนำพนมตระงานอีสานใต้ งามผ้าแพรผ้าไหมกรุ่นอุ่นไอไรนาสะแร แม่เอาบองพระโอนลายชั่วคนทำนาข่าว แม่เอาบองพระโอนลายชั่วคนทำนาข่าวหมูสีบายกุลาเล้าเขาลือกันช่างหันแห่รอยยิ้มจนจนจากคนแค่แค่ หวังจะได้แห่ขันหมากไปขอแต่งเนียง เออเออ เออ ฮะเออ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  เออ นอ คาเฟ่กลางนานั่งฟินสบตาหวานแววจะเรียงเจ็ดบ้องเมียนเนียงเพียงเจ้ากระหม่อมข้าวหอมขีดเส้นขอบฟ้าเขียนสัญญาสลันสุขงอมหินเอ่ยหินจัดกลุ่นแก้มสาวเข้ากลิ่นข้าวหอมข้าวดีปีหน้าถ้าพร้อมคงได้สู่ขวัญจัดงานวิวาห์
ฝากไว้ด้วยนะครับ สาวข้าวหอม ในสำเนียงของอีสานใต้นะครับ ห้องอัดสบายใจครับผม โดยอาจารย์สิงห์เท่าสลาวุธครับ
กระหม่อมเช้าหน้าดวงปากกาแห่งท้องทุ่ง กระหม่อมเช้าหน้าดังดวงปากกาแห่งท้องทุ่งละอ้อบ่ต้องแต่งปรุง เนียงแม่สีอีสานใต้ในว่าซอกราวช่างเขาปะไร บ่ฝันเกินไฟเนวนาไรสุขใจพอเพียง เออเออเออ ฮะเออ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  เออ นอ คาเฟ่กลางนานั่งฟินสบตาหวานแววจะเรียงเจ็ดบ้องเมียนเนียงเพียงเจ้ากระหม่อมข้าวหอมขีดเส้นขอบฟ้าเขียนสัญญาสลันสุขงอมหินเอ่ยหินจัดกลุ่นแก้มสาวเข้ากลิ่นข้าวหอมข้าวดีปีหน้าถ้าพร้อมคงได้สู่ขวัญจัดงานวิวาห์